โอเคครับก็สวัสดีมากๆนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Project Label อีกแล้วนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับกับการที่จะจับกล้องมาถ่ายแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผม ทำตัวเส็งเคงมากเลย แบบไม่มี inspire ในการ ถ่ายทำนะครับ วันนี้เราก็จะมา comeback กันนะครับ เป็น จะเรียกว่า vlog ได้ไหมก็ไม่เชิง vlog แต่ว่า ผมต้องไปช่วยพี่ม่อนนะครับถ่ายปกเพลงพี่ม่อนกับไอจ้าถ่ายปกเพลงที่ซอยกอล์ฟซิตี้นะครับข้างๆมอกรุงเทพก็เดี๋ยวผมจะไปห้องพี่ม่อนก่อนนะครับไปดูการ fitting ชุดนะครับว่า แฟชั่นในวันนี้ของ ศิลปินทั้งสองคนจะเป็นยังไงนะครับว่าเขาจะใส่ชุดอะไร ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องพี่ม่อนเลยนะครับไป
A few moments later.
แล้วให้กูทำไมอ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง ดี พี แอล Dream Project นะครับ วันนี้เราก็กำลังจะทำการ ถ่ายทำปก เพลง Audio ลง Audio กันนะครับ แต่ว่าฝนน้ำตกนะครับ
นี่ครับก็เอากล้องมาแล้ว แต่ว่าเราจะถ่ายได้หรือเปล่า นั่นมัน
ทำอะไร
ซ้อมซ้อม
นี่เออเราบอก ไหนบอกว่าไปตัดผมอะ
ช่างไม่อยู่อีกแกกูเลยไม่ตัด
ช่างประจำเหรอ
ใช่
A few moments later.
นี่ครับทุกคนก็ถึง location ที่เราจะถ่ายกันแล้วนะครับ นี่เรากำลังมาเข้าค่ายรอดอนอยู่นะครับ
ไปเรื่อยอะ
ก็เป็น feel แบบป่าๆหน่อย
ยา ปักเป่าแล้ว
งานกูทำไม
ย่าอยู่นี่ นะครับ
โอ้ยเหี้ยเต็มตัวไปหมดเลย
นี่เป็นงาน ทำไปอย่าบ่น
เอาตรงนี้เลยใช่ปะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
นี่ เขาโคตรโรแมนติก
หนึ่งสองสาม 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 เดี๋ยวครับ
เดียวครับ โคตรดี
อ่านต่อก่อน
เวียดนาม
ยังไง ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะย้าย location ถ่าย วันนี้แบบฝนตกด้วยแล้ว แสงไม่ค่อยเข้าเลยในป่าดงพงไพร ครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าโลต่อไปจะเป็นโลไหนนะครับ ครับทุกคน กำลังย้าย location มาที่ดาดฟ้านะครับ อุปสรรคเราก็คือแสงไม่ค่อยมีนะครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะอบ จะเป็นลมแล้ว จะถึงแล้ว อ่า เฮ้ยโล โอเคอยู่
เราขออนุญาตถ่ายไกลๆ
ไม่น่ามีไอ้ผาเฮียนั่นเลย
แต่พากย์เสียงเอาเพราะว่าเหนื่อยขี้เกียจเดิน
อ่า
นั่นนะจะปีนนั่นน่ะ
เลย
โคตรร้อนเลย
หนึ่ง เป็นห้าเป็นห้า หนึ่ง สองสาม ไปมองกล้องกันหน่อยไหมเออเนี่ยพี่มันท่าเมื่อกี้เนี่ย
คือร้อนเลยนะ
ไม่ไม่พี่มันเอามือลงมองกล้องมองกล้อง
คือร้อนเลยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
พอบอกร้องแดดไม่มีเฮียส่องเต็มเลย
นะครับทุกคนตอนนี้ก็ เปลี่ยนตากล้องให้สลับกันบ้าง จะได้หลายๆมุม มันเคลียร์ทีมมุมเก่งไง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะว่าที่ถ่ายมาเป็นไงบ้าง แต่บอกเลยว่าสวย แสงแสงเริ่มมาแล้ว นะครับผู้กำกับบีบแล้ว
ไม่ร้อนหรอ
เครื่องติด
เออ
ต้องเจอแดดไอ้เหี้ย
อยากรีบกลับ ร้อน
ตอนนี้คือแบบชุ่มทั้งตัว ร้อนจัดจัด แต่ว่าเพื่อคุณภาพงานที่ดีนะครับเราก็ต้องต่อสู้ไปกับมัน
หันหน้ามาเออ หนึ่งสอง ต้องหันหน้าไป หันข้างมา หันกูข้างนอกนะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถ่ายงานให้พี่ม่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อจะถามว่าอะไรวะอ๋อสรุปเพลงชื่อเพลงว่าอะไร
ก่อน ก่อนจะลา
ก่อนจะลา
ก่อนจะไป
โอ้ยาวนะ ก่อนจะลาก่อนจะไปอย่างเงี้ย
เพลงนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องราว ในชีวิตของผมนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องพี่ม่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ใช่ครับที่แต่ง ที่แต่งจากเรื่องไอ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หลังจากที่ทำตัวเสงเคงมาระยะหนึ่งก็จะเริ่มเริ่มกลับมา comeback ทำ YouTube มากขึ้นนะครับ
เราติดยา
ไปห้องอัดก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวเลย งานเยอะอะ
นอนทำอะไรอะ
นอนอะก็นอนอะ
นอนท่าไหน
ไปก็เดี๋ยวฝากเพลงใหม่พี่มอนด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าก่อนก่อนจากครับผม
แต่เพลงหนูปะใช่
แต่ว่า ก่อนคลิปนี้จะลงเพลงน่าจะปล่อยแล้วแหละก็เดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับ
แน่นอน
มันแน่นอนอยู่แล้วเออผมไม่ได้ตัดโหดขนาดนั้นหรอก โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
มึงจะมาปล่อยก่อนเขา
เยอะคนไหวอ่ะ
ก่อนเขาลงเพลงไม่ได้สัตว์
ปล่อยก่อน เอวีไม่ปล่อยอ่า
เอา เออขอเดี๋ยวขอ กระโซโฮกหักรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you ครับผม
พี่หัวจ้า
บาย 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 บายบายบาย
ดีครับ มาด้วยครับ
ไอ้ไอ้ห้องเรียนแล้ว
ไป
ก่อนจะไป ได้โปรดทิ้งหัวใจของเธอไว้ก่อน ให้เธอกับฉันคนนี้ให้รีบเข้านอนก่อน